สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ช่อง PT.b13 นะครับ อันนี้ เรามาหนีคุณยายกันนะ คือแบบเอาจริงที่พี่ดูหน้าปกนะ บ้านคุณยายก็มีผีนะครับน้องๆ คือแบบ ก็ไม่รู้เขา เกี่ยวอะไรกันเนาะ แต่บ้านนี้มีผีจริงๆ อันแรกเลยเขาบอกให้ไปค้นหาคุกกี้แกนเมส ใช่ไหม แกนมาร์ท คุกกี้แกนมาร์ทนะครับแล้วก็วิ่งไป โอ้ มีคนเยอะเลยนะ แสดงว่ามันต้องอยู่ข้างล่างแน่เลยนะครับ หลักๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดู ว่ามันจะยังไงครับ ไปเลย วิ่งไปข้างล่างนะ เขาออกมาจากห้องนี้กันออกมายังไงนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่ายังไงครับ นี่คุกกี้ หยิบแล้วเสร็จ ฮะ คุณยายมันออกมาแล้ว แล้วไงอ่ะ วิ่งขึ้นไปไอห้องข้างบนแน่เลยใช่ไหม ไป วิ่งไปก่อนละ ไม่รู้ละว่าอะไรละ แล้ววิ่งไปก่อนละ ไอห้องเมื่อกี้คือเราเพิ่งออกมานะครับ อ้าวกุญแจ เอากุญแจ เอาคุกกี้ไขไม่ได้ดิ แล้วมันให้หาคุกกี้ อ๋อ ให้ไปหาลูกกุญแจนะครับ ไปหาลูกกุญแจแสดงว่าต้องเป็นรูที่ว่าตอนที่คนเขาวิ่งออกมาทีแรกแน่เลย อ้าว มาถึงคุณยายก็วิ่งเลยนะครับ โอ้โห เอาละครับ ไปเลย ไปวิ่ง นี่ไงเจอกุญแจแล้วนะครับน้องๆ ไป อ๋อ มันเป็นห้องที่คุณยายเขาเปิดประตูออกมาตอนที่เราคุกกี้เมื่อกี้ไง ก็วิ่งวนเอาละกัน นี่ยังวิ่งงงๆกันอยู่เลยนะครับ ไป เราน่าจะผ่านห้องนี้แล้วล่ะ เพราะเราได้ลูกกุญแจแล้ว เดี๋ยวไปดูสิว่ายากง่ายแค่ไหน แต่เอาจริงๆนะ เขาบอกว่าคุณยายนะชั่วร้าย แสดงว่าคุณยายจะต้องมีอะไรแน่นอนเลย อันนี้เป็นห้องใต้หลังคานะครับน้องๆ บ้านใครมีห้องใต้หลังคาบ้างหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่ห้องใต้หลังคาจะเป็นบ้านของต่างประเทศนะครับ ห้องใต้ดินกับห้องใต้หลังคาเนี่ย เขาชอบมีที่ต่างประเทศเขาชอบมีเนาะ แต่บ้านเราคงไม่มีหรอกครับ เปลืองเงินทำมาทำไมก็ไม่รู้นะ เอาไป แต่ส่วนใหญ่นะ บางบ้านห้องใต้หลังคาส่วนใหญ่จะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ที่มีห้องใต้หลังคานะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วห้องใต้หลังคานะ พี่บอกเลยว่าใครอยู่นะร้อนมากอะ่ะ เพราะมันจะรับแดด รับลมทุกอย่างเลยนะแบบถ้าอากาศเย็นก็เย็นไปเลยครับ ถ้าอากาศร้อนก็โคตรร้อนเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า ไปงั้นเราไปดู อ่ะฮะ เท่ากับว่าทางนี้เขาไม่ให้เดิน เขาจะให้เราเดินตรงกลางชัวร์ 1,000,000% เพราะเมื่อกี้นี้พอเราเดินไปเสร็จมันเบี่ยงเข้าไปข้างในเห็นไหมนี่ไง โอเค ยังไม่มีใครผ่านมาเลยนะ อ่ะ โอเค ไป โอ้ย ไปเลย โอเคเลยนะครับ อ่ะ กระโดด ไป ชึบ วิ่งวิ่ง วิ่ง อ้าว อันนี้ นี่ไง เอาแล้วเห็นไหม พี่ว่าแล้ว แล้วมันให้วิ่งไปไหนเนี่ย เอาวิ่งวิ่ง โอ้โห เยอะแยะเลยครับน้องๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะ แล้วยังไงอะเนี่ย เอางั้นเลาะขวาก่อนแล้วกัน เอาเลาะซ้ายไปก่อนนะ เอาเลาะซ้ายไปก่อน เลาะซ้าย เลาะซ้ายนะครับน้องๆ โอ้โห อันนี้เอาจริงๆแล้วอะ ถ้าเราพูดตรงๆ คืออันนี้มันผีไหมอะน้องๆ มันผีหรือว่ามันเป็นคน แต่อีกอะ ถ้าพูดตรงๆแล้วคนบ้าอะไรมันจะมาเดินในที่มืดๆถูกปะ มันก็ต้องเป็นผีแล้วเนอะ ใช่ไหม เอาหลอนแล้วพี่ ไปผิดทางแล้วอะ งั้นแล้วเราจะไปทางไหนก่อนล่ะทีเนี้ย เอาไปขวา อ้าว ยังไม่ทันไรเลย โอ้โห ยิ้มหน้าแป้นแล้นเลยนะ กี่รอบแล้วเนี่ย ฮะ กี่รอบแล้วเนี่ย ไป ซ้ายอีกแล้วนะ เรายังไม่เข็ดกับซ้าย เรายังไม่รู้ว่ามันทางตันหรือเปล่าไงครับ ซ้ายเนี่ย อ่ะ พี่วิ่งมั่วมากเลยนะ เรียบร้อย ไอ้นี่ตันแล้วหนึ่ง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา ต้องวิ่งไปทางไหนต่อ ขวาเหรอ ขวา อีตัวนี้แห่ออกมา อ้าว อ๋อ โอเค ขวาตันนะครับน้องๆ แห่ยิ้มหวานเลยนะจ๊ะ ไป แล้วเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ เอา คือยังไง ซ้ายเรามันยังไปไม่หมดนะ เอาจริงๆนะ พี่ก็พยายามไอ้รูนั้นน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ ไอ้รูนั้นน่ะ โอ้โห ไปไม่ได้น้องๆ มันจะไปได้ไง วิ่งตามมาเป็นพวนขนาดนี้ แล้วไม่ได้วิ่งช้าด้วยนะ วิ่งเร็วด้วยนะครับน้องๆ พี่นี่ข้องใจกับไอ้รูเมื่อกี้มากเลยนะ มันจะต้องทะลุไปยังไงวะ ไอ้นี่มันออกมาจากรูเนี้ย โอ้โห วิ่งแทรกก็ไม่ได้นะ อีป้าใส่แว่นเนี่ยนะ ยังไงเนี่ย โอ้ย ไอ้ตรงกลางไปตรงกลางบ้างแล้วล่ะ ไม่ไปแล้วล่ะรูนั้นอะ ไปวิ่งมาราธอนเลยทีนี้ เฮ้ย โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย ไปไหนก็เจอ ตกลงเกมเขาทำมาให้ทำไปไหนกันแน่ครับเนี่ย สำหรับบอกเลยถ้าเป็นน้องๆเล่นนะ พี่ว่าไม่รอด คือแบบแค่นี้มันก็ เสียงมันทางถึงอย่างนี้ตลอดทางเลยนะ พี่นี่ก็ work to เดาเลยนะ วิ่งมั่วตัวไปเลยนะเนี่ย ก็ไม่รู้แล้วเนี่ย อันนี้มาจากรูไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ยทีเนี้ย อ้าว เสือกผ่าน โอ้ยขอโทษครับน้องๆ หลุดพูด ถ้าพูดจาไม่สุภาพพี่ขออภัยด้วยนะครับ พี่ก็ผ่านเฉยเลย เอาแล้วบ้านเข้าไม่ได้ อ๋อ พี่ได้ยินเสียงไอ้คุณยายมันเดิน แสดงว่ามันจะต้องนั่นไง แสดงว่ามันต้องอยู่หลังบ้านแล้วละ ทางลงอ่ะ ไม่ใช่หน้าบ้านละ โอ้โห โอ้โห นี่มัน จริงๆเหรอ มันเป็นคนแก่จริงๆเหรอ วิ่งอย่างไวขนาดนี้ ลงไปห้องใต้ดินนะครับน้องๆ นี่ตั้งแต่มาทางนี้แล้วยังไม่เจอ คนเลยนะ ยังไม่เจอผู้เล่นเลยนะครับ มีเราโดดเดี่ยวอีกแล้ว เพราะอย่างน้อยถ้าเรามาเจอผู้เล่นน่ะ เรายังอุ่นใจไง เรายังวิ่งตามเขาได้นะ แบบเขาแบบอาจจะล่วงหรือตายอะไรมาแล้วตรงนี้ อันนี้เราก็ work to เดาของเราต่อเลย อย่างเมื่อกี้นี้ถ้าให้ไปวิ่งอีกรอบก็จำไม่ได้แล้วน้องๆ ไอ้รูผีเมื่อกี้เนี้ย มันวิ่งมายังไงก็ไม่รู้เนี่ยน่ะ โอ้โห ไฟมืดตึ๊ดวิ่งตั้งหลายรูเป็นเขาวงกตด้วยนะ อันนี้คืออะไรนะ มีสถิติด้วย อ๋อ คนขับรถนะครับ ขับรถมา อ๋อ มีเวลาด้วยนะ มีเวลาด้วย อ๋อ แต่เราไม่ได้แข่งกับใครนะครับ ก็แค่ไปของเราดูแล้วก็จะมีสถิติเราอยู่อะไรประมาณนี้ละมั้งใช่ไหม อ้าว ล่วง ปัดโถ แล้วสถิติเราไป17แล้วเมื่อกี้เขามี50อ่ะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย อ้าว โห ยิ่งรีบ ยิ่งล่วง อายเขาดิ เวลาเยอะอายเขา น้องๆ ไป กระโดดไป กระโดดไป กระโดดไปนะครับ กระโดด กระโดด ไปไปไป ค่อยๆไป โอ้โห 50แล้วอะเวลา แล้วยังไงล่ะเนี่ย เขาสุดกัน 50 40 เองนะ เราก็ อ่ะ เรียบร้อย 50 ยังไม่ไปไหนเลย 50 ของ เรารีตัวละครใหม่ดีกว่า เผื่อมันนับใหม่นะครับน้องๆ ยังไง ยังไง ดูดิ เอ้ย นับใหม่น้องๆ โอเค รอบนี้พี่ตั้งใจละ ตั้งใจเลย ดูซิว่าจะกี่วิ โอเคเลย โอ้โห เรายังไม่ได้เคยเล่นเกมนี้นะครับ เราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะยังไง แต่เราก็แข่งกับตัวเองนะครับ อันนี้ไม่ได้แข่งกับคุณยายนะ แล้วก็ค่อยๆ พี่ค่อยๆกระดึ๊บไปแล้วกัน เพราะเราไม่ได้ชำนาญทางนะครับน้องๆ เรายังไม่เคย แต่รู้ว่าอันกระโดด เมื่อกี้เราล่วงตรงนี้ไหม ผ่านละ อย่าล่วงนะ ไปแบบ safe safe 30 วิแล้วครับน้องๆ ของเรา 34 วิแล้วครับน้องๆ โอ้ อันนี้ 40 ละ ยังไง 43 จะถึงหรือยังล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ย น้องๆ เรา 48 ครั้งแล้วน้องๆ <laughs> โอเคดูไวแบบ เอ้า นี่วิ่งสุ่มสี่สุ่มห้ามัวแต่ดีใจ อย่างนี้ในบอร์ดพี่เมื่อกี้นี้พี่ต้องได้ที่1แน่เลยอ่ะ เพราะว่าข้างบนมัน 50 อ่ะเมื่อกี้เนี้ย แต่พี่ได้ 48 อ่ะเมื่อกี้เห็นปะ ฮ่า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  มาไอ้ลูกกิ้งมา ถ้าใครมาเล่นต่อจากพี่ก็ฝากดูด้วยนะ พี่อยู่ที่1วะนะ พี่ได้ 48 วินะครับน้องๆ <laughs> ไป วิ่งไปต่อเป้าหมายเรายังไม่รู้จะเจออะไรอีกไหมเนี่ย อันนี้อะไรครับเนี่ย เจอปืนแล้วนะ บาซูก้านะ ทาม โอ้โห ปืนแรง ปืนแรงน้อง ยิงตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วไหนล่ะ อันไหน อ๋อ เอาอีกแล้วมาแบบทรงแบบมา monster มาเยอะๆครับน้องๆ แล้วเดี๋ยวเขาจะวิ่งลุมเราไง เดี๋ยวเราก็ต้องหา เดี๋ยวก่อน โอ้ยโอ้ยประชิดตัวแล้ว มองไม่เห็น คุณยาย คุณยายอย่าทำแบบนี้ ไอ้ข้างหลังมันต้องวิ่งตามเราละ อย่าชน ชนทีเดียวตายเลยนะน้องๆ วิ่งวน วิ่งวนไว้ก่อน โอ้โห เจอข้างหลังอีกอะครับ อะไรครับเนี่ย เอาละ ยากเอาเรื่องเลยนะ คือไอ้สิ่งที่ยากคืออะไรรู้ป่ะ คือปืนมันใหญ่เกินไปไง พอปืนมันใหญ่เกินไปมันบังทางขวาเรา เราก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ คือเราต้องหมุนซ้ายของเราอย่างเดียวเลย เอาเรียบร้อย ยิงไม่โดนอีกนะ ตาย ตายอย่างเดียว ไป เราถึงจุดนี้เราต้องสู้แล้วครับน้องๆ สู้ไม่ถอยแล้ว แล้วปืนเราแบบ คือเขาเรียกว่าอะไร ปืนมันยังยิงแบบรู้พิกัดไง เพราะว่าคุกกี้มันลอยออกมาใช่ป่ะ ถ้าเป็นแบบมายิงด้านๆอะไรแบบนั้นน่ะ คือมันไม่ใช่ไง มันไม่มีกระสุนออกมา เราก็ไม่รู้ว่ามันออกไม่ออกเนาะ อันนี้คือกระสุนออกตามปืนเลยนะครับ ก็โอเคครับ แล้วก็หันกระบอกปืนเอา แล้วก็วิ่งวนเอา โอ้โห เนี่ยมันต้องมีตัวข้างหลังเนี่ย โอ้โห ป้า โอ้โห ไหวไหมเนี่ย เราต้องทำยังไงเนี่ย คือเราต้องวิ่งรวมวนเขาก่อนเหรอหรือยังไงอะไรเนี่ย คือเขาออกมาทั่วทิศเลยอะแล้วเราแบบ ยังไงดีอะครับน้องๆ ป้าอย่ามาโหดได้ไหม ป้านะป้านะ ป้าโหดเกินไปแล้วนะ เรียบร้อย คือคุณป้าไม่ให้เขาเรียกเลยไม่ให้โอกาสเลยอะคือหลอดเลือดเราก็มีอะคือทีเดียวตายเลยอะ แล้วก็แบบโดนสัก2ทีได้ไหมหรือ3ทีได้ไหมอะ ใช่ไหม วิ่งใส่ข้างหน้าอย่างเดียวแล้วกันถ้างั้นเรา โอเคโอเคเลยนะยิงไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง ไล่ยิงไล่ยิงเลยโอ้โหโอ้โหอ๋อนี่ไงเราถอยหลัง แสดงว่าเขาออกมาหมดแล้วครับน้องๆคือคุณยายเขาออกมาหมดแล้วตัวที่เราคือเราตอนนี้เรามีหน้าที่ยิงให้หายให้หมดแค่นั้นไงถ้ายิงหายหมดก็น่าจะจบ เพราะว่าตอนนี้เขาออกมาครบแล้วล่ะ โอเคสบายละผ่านแล้ว <laughs> ผ่านจนได้นะครับน้องๆครับ ใช่หรือเปล่าผ่านหรือเปล่าพี่ยังไม่รู้นะ หมายถึงว่าด่านเคลียร์หรือเปล่าแต่ผ่านคุณยายละ ผ่านคุณยายเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคถ้าไงคลิปนี้พี่ฝาก หนีคุณยายด้วยนะกันนะครับบ้านนี้มีผีอีกแล้วนะครับน้องๆโอเคพี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากติดตามพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ